ไม่รู้ต้องแนะนำเสริมความปังให้แกหรือเปล่านะสำหรับป๋าเทพนั่นเองนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เราอ่านข่าวแกไปเหมือนช่วยแกขายที่
อืม ค่ะ
เออ
เพราะแกประกาศขายที่13ไร่13ล้านบาทอย่างที่หลายคนทราบข่าวกันไปคุณผู้ชมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะป๋าเทพเกิดวิกฤตอะไรทางการเงินอีกหรือเปล่าอะไรฝืดเคืองหรือเปล่าป๋าก็ออกมาเคลียร์ว่าไม่ได้ตกอับอะไรขนาดนั้นคือต้องการนำเงินจากการขายที่ดินส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปใช้หนี้ค่ะแล้วที่เหลือเนี่ยก็เอาไปซื้อที่ดินโซนปากช่องเขาใหญ่เพื่ออยู่อาศัยแล้วก็ทำธุรกิจขนมเปี๊ยะขั้นเทพต่อไป
เยอะมากนะ อา
อืม
ซึ่งไอ้จากความคิดเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงกลัวอีกแล้วว่าป๋าบางทีป๋าก็เพลาๆในการทำธุรกิจบ้างดีไหมนะคะกลัวว่าธุรกิจของป๋าเนี่ยจะไปได้ไม่สวยอีกพูดง่ายๆเป็นห่วงกลัวป๋าเนี่ยจะเจ๊งขาดทุนคุณผู้ชม
เออ อืม
แล้วก็เชียร์ให้ป๋าเนี่ยกลับมารับงานในวงการบันเทิงดีกว่าไหมป๋า
อืม
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะป๋าไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิช่องไทยรัฐทีวีของเรานี่นะพี่ภาคภูมิสัมภาษณ์ป๋าไปเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากรับนะไองานละครงละครงานหนังเนี่ย
จ้ะ
อืม
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจากการที่เจ้าตัวเนี่ยแสดงความคิดความเห็นต่างๆในเรื่องของการเมืองไปบ้างก็อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนจนเกิดกระแสเข้ามาด่าทอมากมายอันนี้ป๋าบอกป๋าก็รู้ตัว
อืม
ยอมรับว่าทนไม่ไหวหรอกถ้าวิจารณ์กันเยอะๆแล้วก็ไม่อยากจะให้กองถ่ายต้องมาเดือดร้อนเพราะว่าตัวเองก็เลยอ่ะอย่างนี้เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายงั้นไม่รับงานในวงการแล้วกันแต่ว่าตอนนี้พร้อมจะรับแล้วนะคะขอแค่บทที่เหมาะสมไม่ใช่ว่ารับเชิญตอนสองตอนปุ๊บมาออกปุ๊บตายอย่างเงี้ยไม่เอาป๋าบอกไม่เอามันไม่ได้เป็นเงินไง
อา จ้ะ เออ
และที่สำคัญเนี่ยป๋าเทพเขามีแง้มๆมาด้วยนะคุณว่าเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นป๋าเนี่ยมีผลงานผ่านหน้าจอด้วยก็จะเป็นผลงานการสร้างของนักแสดงตลกชื่อดังพี่หม่ำ จ๊กมกค่ะเห็นว่าเพิ่งคุยกันไปเมื่อวันก่อนทาบทามกันไปแล้วจ้า
รับแต่ว่าให้มันดีๆบทดีๆหน่อยไม่ใช่เอากูไปเดินจะเอ้ยจะเอ้ยกูก็ไม่เอาไงไม่ได้เป็นพระเอกนะเป็นบทเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านหรือพ่อพระเอกพ่อนางเอก ไปเชื่อมต่อกันหน่อยบทให้มันเราเป็นคนที่ว่าให้มีบทบาทบ้างอะเรื่องการแสดงมันก็โถ่เอ้ยป๋าจะเล่นได้อีกเท่าไหร่ไอ้ผมก็ชวนอยู่ มันจะให้ไปเล่นหนังอะไรก็ประมาณนั้นแหละเรื่องนั้นอะทั้งเรื่องมีป๋าแต่ว่าเป็นป๋าก็มันในบทที่ว่ามันต้องดูแลป๋าอะไรไม่รู้มันมาเล่าให้ฟังอะ ก็ถ้าได้ตังค์กูก็เอานะ
อ่ะให้มีบทก็ขอบทยาวๆหน่อยอย่างป๋าบอกไม่ใช่มาอาจุ้ยอาจุ้ยแล้วหายเลยอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
นะขอมีบทพูดขอเป็นตัวเอกตัวเดินเรื่องหน่อยนิดนึงแล้วกันนะคะ
อา ก็เดี๋ยวรอดูผลงานของป๋าเทพกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ